สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงอ่ารายวันนะคะ ให้กับคนทั้งเจ็ดวันเกิดเลยนะคะนะอ่าในวันที่หนึ่งนะคะ ตุลาคมสองห้าหกห้าให้กับคนเจ็ดวันเกิดเนาะนะคะอ่ามาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ดีกว่านะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีและแม่นยำนะ คนวันที่สามใบมาเลยค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ คิงคัพนะ และสามเหรียญนะคะ คนมาเอ่อคนวันอาทิตย์มาด้วยความปังมากนะคะ ไพ่สวยมากนะคะ มีสี่ไม้เท้านะ เรื่องของหน้าที่การงานดีนะคะ บางคนมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีเรื่องของข่าวดีงานมงคลนะคะ บางคนได้แต่งงานนะคะ บางหรือบางคนได้จดทะเบียนสมรส วันนี้ได้เซ็นเอกสารสัญญาที่เป็นอ่าเอกสารสมรสก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าอะไร จดทะเบียนสมรสเนาะ เออ ใช่นะคะ นะ อ่า ถ้าไปมองเป็นเรื่องการงานก็มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ วันนี้ชิลๆสบายใจเนาะนะคะ แล้วก็มีเรื่องของกำไรด้วย กำไรกำไรสำหรับผู้ที่ค้าขายนะคะ นะ บางคนก็มี connection ดี connection นำมาซึ่งโชคลาภเงินทองด้วยนะคะ บางคนก็จะมีเรื่องของความสุขกายสบายใจนะคะ การงานมั่นคง บ้านช่องห้องหอดีนะคะ คู่รักดีนะคะ นะ บางคนคู่รักให้โชคให้คุณด้วยซ้ำไปนะคะ คือได้หลายความหมายมากๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะสำหรับไพ่สามใบนี้นะ วันนี้วันอาทิตย์ดีมากๆเลยค่ะนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย การเงินดีนะอ่าระวังเรื่องปุบปับฉับพลันนะคะ ระวังเรื่องตกอกตกใจวันนี้ต้องมีสตินิดนึงนะนะคะ มันอาจจะเป็นได้ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ตามนั้นเลย ต่อไป <coughs> สำหรับคนที่ถามว่ายังไม่หายเหรอ ยังนะคะ <laughs> คนวันจันทร์นะคะ มีเก้าเหรียญนะคะ มีสี่ถ้วยนะคะ และสิบเหรียญปังปุริเย่โอ้ย คนวันจันทร์ ซื้อหวยอะไรอ่ะ <laughs> ฮะ <coughs> อ่า <coughs> ซื้อหวยอะไรคนวันจันทร์ส่งข้อความมาบอกบ้างนะคะ <laughs> ก่อนหวยออกนะ <laughs> นะคะ นะ อ่า มาดูกันคนวันจันทร์นะ วันนี้มีเรื่องของเก้าเหรียญสิบเหรียญนะคะ มีเรื่องของความมีลาภผลกำไรดีเงินทองเข้ากระเป๋านะคะ นะ อาจได้เสื้อผ้าแพรพันอาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ หรือว่าโชคลาภเงินทองนะคะ สิบเหรียญก็ยังมาด้วย อ่า ยังมีเรื่องของ อ่า บริวารที่ดีนะคะ หรือว่าทีมงานที่ดี พลังงานที่ดีนะคะ หรือว่าโชคลาภเงินทองอีกเช่นกันนะคะ สัตว์สองเท้าสี่เท้าอาจให้โชคให้คุณด้วยนะคะ นะ ระวังเรื่องท้องท้องไส้ไส้นิดนึงนะ กดแก๊สนะคะ หรือปวดท้องปวดไส้ได้วันนี้นะคะ ระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์ด้วย ถ้าจะให้อารมณ์ ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถูกหวยนะต้องพยายามทำอารมณ์ให้ดีนะคะนะตามนั้นนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่าวันนี้มีเรื่องของการเดินทางขนส่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะก็ตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารมีหนึ่งเหรียญเอ๊ะมีเหรียญกันทุกวันเลยอะฮะ อ่าอ่าไม่ใช่หนึ่งเหรียญนะเด็กถือเหรียญนะคะมี The Fool นะคะและไพ่พระสังฆราชนะคะเขาบอกว่าคนวันอังคารนะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ดีโชคลาภข่าวดีทางการเงินก็ได้นะคะนะหรือบางหรืออาจจะแบบว่าเจ้าชะตาวันนี้มีความหวงแหนเงินนะนะคะรักเงินยิ่งกว่าสิ่งใดนะคะวันนี้อยากจะเก็บอยากจะอ่าออมเงินไว้ดูนานๆนะคะยังไม่อยากจะ อ่าใช้จ่ายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยวันนี้อาจจะขี้เหนียวก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะนะคะวันนี้ <coughs> วันนี้มี The Fool ด้วยอาจมีเรื่องของความชิลๆเรื่องการเดินทางเกิดขึ้นหรือว่าได้เที่ยวเล่นเย็นใจนะคะไปไหนไกลๆที่อยากไปนะคะนะมีไฮโดรแฟนอย่างนี้ก็มีพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่าอ่าผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าเขาบอกวันนี้ทำอะไรด้วยตัวเองดีไปหมดทุกอย่างนะคะเริ่มต้นกิจการงานใดก็ดีไปหมดบางคนปลูกบ้านขึ้นบ้านใหม่หรือว่าเริ่มต้นทำกิจการงานใดดีไปหมดเลยค่ะนะคะจะสุขสมนะคะ ต่อไปคนวันพุธสามใบอ่าวันพุธมาด้วยห้าไม้เท้าซะงั้น <coughs> แปดดาบซะนะคะ สุดท้ายเป็น สามถ้วยอ่ายังดีนะเขาบอกว่าวันนี้คนวันพุธนะมี challenge นิดนึงแหละเนาะเพราะว่ามีห้าไม้เท้าอาจจะเกิดความยุ่งยากวุ่นวายไม่ flow ไม่ smooth นะคะมีคนคอยขัดแข้งขัดขานู่นนี่นั่นก็ได้นะหรืออาจจะมีปากเสียงหรือมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะคะวันนี้ความรู้สึกว่าไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยฟรีนะคะหรือว่าอึดอัดนะคะคับใจนะคะนะขยับเขยื้อนลำบาก movement ลำบากเหลือเกินนะนะคะนะก็อาจจะเกิดปัญหาจากสภาวะที่บอกว่ามีความอะไรที่มันยุ่งยุ่งวันนี้นะคะนะวันนี้อาจวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณยุ่งวุ่นวายปลีกตัวยากเหลือเกินนะนะคะนะอาจจะมีเรื่องอ่าได้เจอคนที่เคย พูดคุยหรือว่าเคยอยากเจอนะนะคะวันนี้ก็เจอกันเมาส์เมาส์แตกเมาส์แตนหรือว่าได้รับเลี้ยงได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานมงคลงานสังสรรค์ต่างๆนะคะวันนี้อาจได้ไปปาร์ตี้หมูกระทะกันนะคะนะหรือวันนี้อาจจะได้มีเรื่องได้เฮได้อ่าดีใจค่ะวันนี้นะคะสามถ้วยนะนะคะลันลาเนาะนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ การงานเด่นนะคะคนที่มีงานประจำเด่นมากๆนะคะบางคนอาจจะได้รถใหม่บางคนอาจจะได้รถประจำตำแหน่งใหม่บางคนอาจจะได้อ่ารางวัลจากการทำงานนะคะหรือคำชื่นชมนะคะนะ <coughs> นะคะหรือว่า อ่าหรือว่าประทานโทษนะคะ หรือว่าอ่าอาจจะได้อวยยศนะคะ รับตำแหน่งใหม่ก็ได้นะคะ ตามนั้นเลย คนที่มีงานประจำดีโดดเด่นนะคะ ต่อไป คนวันพฤหัสนะคะ สามใบ วันพฤหัสมีเก้าถ้วยนะคะ มีสิบดาบนะคะ มีเก้าเหรียญนะ อ่า คนวันพฤหัสก็มีลุ้นนะคะ อ่า เขาบอกว่ามีเก้าถ้วยวันนี้นะ เรื่องของอาหารการกินมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ สิบดาบต้องระวังเรื่องของสุขภาพ อาการปวดนะคะ สารพังร่างกายสักนิดหนึ่งนะคะ ปวดหลัง ปวดคอ ปวดเอว ปวดสะบัก ปวดสะโพก ปวดกล้ามนงกล้ามเนื้อได้หมดนะคะ นะ มีเก้าเหรียญการเงินดีวันนี้นะคะ นะ อาหารการกินดี เสื้อผ้าแพรพรรณบางคนตัดชุดใหม่นะคะ อ่า มีสามเหรียญอีกนะ ปังค่ะ เรื่องการเงินดีนะคะ บางคนได้เซ็นเอกสารสัญญาที่อยากเซ็น วันนี้มีกำไรกำไรนะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ สามใบนะคะ คนวันศุกร์มีสี่ดาบนะคะ <coughs> มี Strength นะคะ และสุดท้ายเป็นเจ็ดถ้วยนะคะ คนวันศุกร์นะ วันนี้เขาบอกว่าวันนี้คนวันศุกร์อาจจะมีเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจนะคะนะเอ่อเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะบางคนก็ได้ holiday vacation แต่บางคนอาจจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะนะต้องพักสักนิดนึงนะคะนะกินยานอนสักหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะนะถ้าไม่ไหวก็ ต้องปล่อยให้มัน อ่าเป็นไปตามนั้นนะคะ ก็พักดีกว่าอะไรที่มันไม่ไหววันนี้ไม่สุดจะยื้อสุดจะรั้งสุดจะเหนื่อยก็พักเลยค่ะนะคะนะอ่ามันมันมีเรื่องเหนื่อยจริงแหละนะเพราะว่ามีสเตรงนะวันนี้นะคะนะบางคนเนี่ยนะพักอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากพักก็อยากนะคะนะอ่างานก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยภาระหน้าที่มันมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความยากมีความเหนื่อยมีความเหน็ดเหนื่อยหรือว่าอ่าต้องเผชิญกับเรื่องที่มัน hardcore กอไก่ซะหน่อยนะวันนี้นะนะคะนะอ่าแล้วก็อีกในหนึ่งนะคุณอาจจะวันนี้อาจจะแบบ create สร้างสรรค์ความคิดคือดิฉันมองว่าคุณน่ะนะสมองมันไม่หยุดแม้กระทั่งคุณนอนอยู่นะความคิดเรื่องการงงหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยการงงการงานหรือภาระของคุณนะคุณยังคิดไม่หยุดเลยนะคะนะบางคนป่วยก็ยังต้องจะต้องเอาแล็ปท็อปมานอนทาบบนอกแล้วก็พิมพ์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 ก็เลยคีย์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 อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตามนั้นเนาะนะคะบางคนก็เอ่อพักเหมือนไม่ได้พักอะไรอย่างเงี้ยนะเหนื่อยนะคะนะแล้วก็คุณก็มีความคิดที่จะสร้างสรรค์นู่นนี่มากมายเหลือเกินนะคะนะหยุดไว้ก่อนนะคะหยุดไว้ก่อนพักก่อนดีกว่านะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าไพ่บอกจะมีข่าวดีโชคลาภข่าวดีนะนะคะตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะคนวันเสาร์สามใบอ่าคนเสาร์มาด้วย เก้าดาบเลยคน อ้าว ราชินีดาบอีกคุณ อ้าว เดอะมูนอีกคุณขายังไงนะคะคนความคนวันเสาร์ดูทางเครียดมีเรื่องที่มัน อึดอัดคับใจสุดซอยอยู่นะคะ คุณเนี่ยพร้อมฟาดฟันมากนะคะนะ สตินะ คือตอนนี้ ถ้าจะมีความทุกข์นะคะ ทุกข์มันเหมือนกับชีวิตมันขมเลยช่วงนี้นะคะนะ ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันคือกังวลนอนไม่หลับเครียดตึงไปหมดนะคะนะ แต่ถ้ามองเรื่องสุขภาพนะคะ จะบอกว่าสุขภาพก็ ไม่น่าจะดีช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของอาการปวดหัวปวดไมเกรนความดันขึ้นนะคะ ปวดกระบอกตาปวดฟันปวดเหงือกได้หมดเลยนะคะนะ บางคนถึงขั้นนอนไม่หลับนะคะ บางคนมีความคิดจิตตกหมกมุ่นดาวดำดิ่งนะคะนะ แล้วก็เวลาตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าหน้าคุณตึงไปหมดเลยนะคะนะ อารมณ์ไม่สู้ดีชีวิตคุณมาตอนนี้เหมือนสุดซอยนะคะ เหมือนหมาจนตรอกนะคะ บางคนนะ บางคนนะคะ เหมือน ชีวิตฉันมันจนตรอกมากตอนนี้นะคะ ก็คือถ้ามันไม่มีทางไปฉันก็ต้องสู้ประมาณเนี้ยนะนะคะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้มันไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ถ้าไม่เป็นทางร่างด้านสุขภาพก็จะเป็นทางด้านจิตนะคะนะต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์เลยนะคะนะในวันนี้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ <coughs> อ่าขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบนะคะ อ่ามีออกมาเป็นคิงคัพนะ อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่ให้ความเมตตาหรือว่ามีคนคอย support ช่วยเหลืออยู่นะคะ ให้ความจริงใจให้การดูแลเอาใจใส่นะคะนะ อาจจะมีคนคอยให้กำลังใจของคุณอยู่ดูแลคุณอยู่นะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปอ่ะจบแล้วนะเจ็ดวันเกิดนะ เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ